สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้เป็น Megaminx EP ที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งตัวแรกนั้น เราทำหน้าขาวเต็มกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ลองดูตัวที่เป็นมุมของสีขาวที่อยู่ในมุมถูกแล้ว แต่ว่าสียังกลับด้านยังไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ถ้าเจอกรณีแบบนี้นะคะ เราต้องหมุนตัวมุมนี้ออกไปก่อนนะ เอาออกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะนะ แล้วก็หมุนย้อนกลับมาให้เป็นสีขาวอยู่ตำแหน่งเดิมไปก่อน คราวนี้ลองมาดูที่คู่สีอะไรนะคะ เราก็ทำ step เดิมได้เลยนะคะนะอย่างเช่นตอนนี้นะอยู่ถูกมี match แล้ว เราก็สามารถที่จะหมุนให้มาถูกต้องที่มุมเดิมได้นะคะ อันนี้ก็เอาหลีกไปให้พ้นทางของสี Edge นะ เราก็เอา Edge ขึ้นมา แล้วก็เอามุมที่ได้มาเมื่อกี้กลับคืนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราจะทำในชั้นที่2 ชั้นที่2เราจะคว่ำลงก่อนนะ คว่ำสีขาวลง ดูตรงนี้นะ นี่นะคะ อันนี้คือเอจของชั้นที่2 ชั้นที่2เราจะต้องทำตรงนี้ให้ครบทุกคู่ก่อนนะคะนะโดยเราจะเลือกทำตัวที่เป็นติดอยู่กับสีขาวแบบนี้นะคะ ติดอยู่กับสีขาวนี่นะคะนะอย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวตัวแรกที่เราจะทำนะดูคู่สีก่อน ถ้าเราจะทำสีม่วงตัวนี้นะคะ หันมาแบบนี้เหมือนเดิมตัวดาวนะคะเอาลงแบบนี้ ด้านหน้าเราเป็นแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือชั้นบนของ layer Top View มีตัวไหนที่เป็นคู่สีของฝั่งซ้ายมือนี่นะคะ ซ้ายมือดู มีสีอันนี้ไหม เขียว ม่วง นี่เขียวเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มกับสีม่วง ดูด้านบนค่ะ หมุนดู อันนี้ไม่มีนะคะ เราก็หาฝั่งต่อไปมีไหม เขียวม่วง ไม่มี เขียวม่วงจะมาอยู่ที่ด้านที่ชิดกับสีขาว อันนี้ เอาไว้ก่อน เจอแล้ว แต่ว่ามาอยู่ฝั่งนี้ยังทำไม่ได้ เอาไว้ก่อนนะ ไปหาตัวอื่นก่อนนะคะ หาตัวอื่นก่อน สี เหลือง กับสีน้ำเงินได้ไหม มีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูที่ top view ก่อน นี่นะคะ มีหรือไม่ ไม่มี แล้วอยู่ แล้วสี เหลืองน้ำเงิน มีไหม ฝั่งนี้ เหลืองน้ำเงิน เหลืองน้ำเงิน นะ อาจจะไปถูกซ่อนอยู่ตรงไหน เหลืองน้ำเงินก็มาอยู่ที่ layer 2นะอยู่ไกลมาก อันนี้ก็ยังทำไม่ได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราหาอันที่ทำได้ก่อนแล้วกันนะ อย่างเช่นคู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะหาก่อน มี สีฟ้า สีฟ้าไม่ได้อยู่ใน ติดกับ ตัวสีขาวไม่ใช่ ไม่ได้ สี แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินมีนะคะ แดงน้ำเงินมีที่ติดกับสีขาว นี่คู่นี้นั่นเอง นี่นะคะ เอาละคราวนี้สังเกตว่าตรง top view นะคะ เมื่อเราหมุนเจ้าตัว edge มาตรงกับสีน้ำเงินตัวนี้นะ แล้วคู่ของเขาก็คือสีแดง สีแดงนะคะ อันนี้จะอยู่ฝั่งขวามือนะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่จะเปลี่ยน edge นะ ก็จะเป็นคู่นี้บน แล้วจะมาเปลี่ยนกับด้านข้างที่เป็นสีน้ำเงิน แดงตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนให้มาน้ำเงินแดงจะมาอยู่ตรงนี้ นะ เราจะมองแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือสีเต็ม อยู่ด้านหน้าเรา ฝั่งขวาเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยน ให้มองแบบนี้ไว้ก่อน แล้ววิธีเปลี่ยนเราจะใช้สูตร เอาตั้งไว้ อันนี้ด้านหน้าเรา ด้านเต็มอยู่ด้านหน้า ด้านขวาเตรียมที่จะเปลี่ยน เราจะหมุนบนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา หน้าทวน บนขวา หน้าตาม และ edge ก็จะมาอยู่ถูกตำแหน่ง แบบนี้นะคะ นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีทำก็จะทำแบบนี้เป็นสูตรนะคะ คราวนี้ดูด้านข้างนะ มันไม่มีนะคะ มันไม่มีคู่สี ที่ top view มีไหม ที่ top view มีคู่สีอะไรที่เป็นตัวที่ติดกับสีขาว มันไม่มีนะ คราวนี้ดูสังเกตดูด้านอื่น อันนี้มีสีม่วงเหลือง ม่วงเหลืองจะมีติดกับ top ตัวขาวนี่นะคะ นี่มีม่วงเหลือง เราจะเอาม่วงเหลืองมาใส่ฝั่งนี้นะ แทนตำแหน่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหา เราจะต้องเอาม่วงเหลืองตัวที่เราเจอ ม่วงเหลือง ม่วงเหลืองอยู่ layer นี้ บิดมาไว้ แล้วทีนี้เราจะต้องบิดมาให้อยู่ใน layer ของตัว top view ด้านข้างนะคะ อันนี้มันเราต้องบิดมา สลับตำแหน่งได้แล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นแล้วตัวนี้นะคะ จะเอาเหลืองใช่ไหม เหลืองกับม่วงตัวนี้จับไว้ มือจับไว้แบบนี้ เอาโอเค หมุนมา หมุนมา ให้ตัวหัวดาวไป match กับสีที่มีคู่กัน แต่มาแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหันแบบนี้สีขาวอยู่ฝั่งตัวเอง แล้วลองดูสิ อันเนี้ยสีเหลืองกับสีเหลืองกับสีม่วงนี่นะคะ อยู่ฝั่งนี้มันไม่ใช่ มันต้องอยู่ตรงนี้นะ ระหว่างหัวบนตรงนี้นะคะ มีแต่นี้กับนี้ <laughs> เราก็บิดมาใหม่ อ้าว ได้อันใหม่แล้วคือสีเหลืองนะคะ ถ้าอยู่ในลักษณะนี้เราจะสามารถเปลี่ยนด้านข้างได้นะคะ เอาละคราวนี้หน้าเต็มก็คือสีเหลือง หน้าเต็มจะอยู่ตรงหน้าเรา แต่สีที่เตรียมเปลี่ยนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ วิธีทำนะคะ เราได้หัวบนมาแล้วนะ คราวนี้เราจะหมุนหนีนะคะ สีตัวเองเนี่ย สีที่จะเปลี่ยนเนี่ย เราจะหมุนหนี บน ขวา ซ้าย ขึ้น บน ขวา ซ้าย ลง บน ซ้าย หน้าตาม บนซ้าย หน้าทวน คราวนี้นะคะก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้น layer ของชั้นที่2สีเหลือง <laughs> สีเหลืองม่วงนะคะก็จะมาอยู่ถูกตำแหน่งแล้วนะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำคู่ต่อไปนะคะ คู่ต่อไปที่ยังหลงเหลืออยู่อันนี้ ไม่ใช่อันเมื่อกี้มันไม่ใช่คนละที่นี่ layer นี้นะคะ ที่อยู่ติดกับ สีขาวนี่ตามนี้นะคะ อย่างเช่นคู่นี้จะเป็นแดงเขียว เราก็หาที่ top view ก่อนมีแดงเขียวหรือเปล่าไม่มีนะคะดังนั้นแล้วมันอาจจะไปปะปนอยู่กับ ชั้นอื่นนะนี่แดงเขียวมาเจอแล้วอยู่ตรงนี้บิดไปก่อน บิดไปให้เรามองเห็นใกล้ๆกันกับตัว คู่ของที่เราจะทำอันนี้นะคะแดงเขียวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ บิดมาก่อน นะ ได้หน้าตาแบบนี้บิดมา สมมุติว่าตอนนี้มาแล้วนะคะแล้วคราวนี้เราลองบิดมาซิว่า มันจะแมทกับสีเขียวไหมโอเค มันแมทกับสีเขียวแล้วได้สีเขียวเต็มนะแล้วที่เตรียมที่จะเปลี่ยนเนี่ยอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือเราก็ใช้สูตรของตัว สีหน้าเต็ม ซ้ายมือเตรียมเปลี่ยน ก็คือตัวด้านบนนะบนเราจะบิดขวา ซ้ายขึ้น และบนขวาซ้ายลงบนซ้ายหน้าตาม และบนซ้ายหน้าทวนนะคะอันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ และวิธีการที่จะเปลี่ยนชั้นที่2เราก็ ทำให้ดูแล้วนะคะมันจะมีอยู่แค่2สูตรนะก็คือสูตรหน้าเต็มแล้วก็ซ้ายเตรียมเปลี่ยนอีกอันนึงก็คือ หน้าเต็มฝั่งขวาเตรียมเปลี่ยนนะก็จะมีเมื่อกี้อาจจะย้อนกลับไปจดก็ได้นะคะทำไปทั้ง2สูตรแล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยว EP ต่อไปเป็น EP ที่3นะคะแล้วมาเจอกันที่ EP ที่3ต่อค่ะ